สวัสดีครับ วันนี้ฮั่นไทเฉวยเยี่ยนขอนำเสนอ การสอน HSK 6欢庆的翻译词欢庆ก็คือความดีใจ翻译词ก็คือความหมายตรงกันข้ามนะครับ วันนี้เราจะมาดูความหมายตรงกันข้ามของ翻译词คำว่า欢庆คำศัพท์ที่ 1 ก็คือ哀怨คำศัพท์ที่ 2忧愁คำศัพท์ที่ 3 ถุยซ่างคำศัพท์ที่ 4 ถุยถางคำศัพท์ที่ 5 ฉีเย่นคำศัพท์ที่ 6 悲怆ตอนนี้เราจะมาดูตัวอย่างประโยคของคำว่า哀怨ซึ่งแปลว่าความเศร้าหรือเศร้าหมองนะครับ他带着无限哀怨的心情思念着她เขามีอารมณ์และความรู้สึกที่เศร้าหมองอย่างไร้ขอบเขตในการคิดถึงเธอนะครับคำศัพท์ที่ 2 忧愁ก็คือความเสียใจ ตัวอย่างประโยคก็คือ他温柔的话语驱散了他的忧愁การพูดจาไพเราะอ่อนหวานของเธอนั้นได้ทำให้ความโศกเศร้าเสียใจของเขาหายไปเลยทีเดียว ต่อไปเราจะมาดูคำศัพท์ที่ 3 ถุยซั่งถุยซั่งก็คือหดหู่ใจ ตัวอย่างประโยคนะครับ他失业后女朋友又分手精神上非常颓丧ก็คือหลังจากที่เขาได้ตกงานแล้วเนี่ยและแฟนสาวก็ได้เลิกทางกับเขาเป็นสิ่งที่น่าเสียใจหดหู่ใจอย่างยิ่งนะครับคำศัพท์ที่ 4 ถุยถางก็คือเสื่อมโทรมตัวอย่างประโยคก็คือ他把自己折磨得心都碎了他很难过看到他那副憔悴颓唐的样子เขาทำให้ตัวเขาเองทนทุกข์ทรมานนะครับจนนางคนนั้นหดหู่ใจเป็นอย่างมากคำศัพท์ที่ 5 ฉีเหวียนก็คือขมขื่นฉีเหวียน哀伤声节悲凉独自使人流泪落泪ความโศกเศร้าเสียใจและขมขื่นเสียงที่ว้าเหว่ทำให้ผู้อ่านนั้นน้ำตาไหลเลยทีเดียวคำศัพท์สุดท้ายนะครับ悲怆ก็คือโศกเศร้าเสียใจ他的声音有一点悲怆的意味น้ำเสียงของนางนั้นเหมือนมีอาการโศกเศร้าเสียใจเล็กน้อยวันนี้เหล่าซือก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกท่านนะครับที่ได้สละเวลามาเรียนขอบคุณมากครับสำหรับ HSK 6 วันนี้